คุณผู้ชมครับมีข่าวดีนะครับทาง MEA ได้เดินหน้า MEA Model ส่งมอบเสาไฟฟ้าปลดระวางเพื่อใช้ในการป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งรวมถึงการปลูกป่าชายเลนติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
นายคมกฤษสาคริก ผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง เปิดกิจกรรมปลูกป่าชายเลน และส่งมอบเสาไฟฟ้าปลดระวาง โดยมีนาวาโทวีรศักดิ์แก้วสว่าง รองผู้บังคับป้อมพระจุลจอมเกล้าฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นผู้รับมอบเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2568 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการส่งมอบเสาไฟฟ้าปลดระวางจำนวน 1,020 ต้น เพื่อใช้เป็นแนวป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง พร้อมนำทีมพนักงานจิตอาสา ร่วมฟื้นฟูระบบนิเวศ ปลูกต้นโกงกาง 1,100 ต้น ณ ป้อมพระจุลจอมเกล้าฐานทัพเรือกรุงเทพจังหวัดสมุทรปราการ โดยนำ MEA Model มาประยุกต์ใช้เพื่อความยั่งยืน
เมื่อเราทำเขื่อนดักตะกอนตาม MEA โมเดลไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะทำให้พื้นที่ดินเนี่ยงอกกลับคืนมา น้ำถ้าพูดตรงๆน้ำที่จะท่วมที่เคยท่วมในแต่ละปีมันจะลดลงครับ และสักวันนะครับ ป่าชายเลนจะกลับคืนมา คืนความสมบูรณ์ให้กับป่าชายเลนบริเวณนี้
กิจกรรมดังกล่าวยังช่วยฟื้นฟูแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำและระบบนิเวศทางทะเลแบบองค์รวม ช่วยปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน